ฮัลโหล หลังจากทำคลิปการสร้างเนี่ยไปทั้งหมด 3 คลิปแล้ว 3 EP แล้วนะเด็กๆติดลมมาก วันนี้ครูเปิ้ลมาทำคลิปพิเศษให้นะคะ สร้างหกเหลี่ยมด้านเท่า มุมเท่า โดยที่ทุกด้านยาวเท่ากับที่กำหนดให้ วิธีการสร้างเนี่ยมันง่ายมากๆเลย เลยอยากให้เด็กๆรู้ว่าเราจะใช้วิธีการยังไงในการใช้วงเวียนสร้างอะนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ ตามมาดูคลิปครูเปิ้ลกันเลยค่ะ นั่นแน่ก่อนที่จะไปดูวิธีการสร้างใดๆนะคะครูเปิ้ลฝากเด็กๆกด subscribe หรือกดติดตามช่อง YouTube ของครูเปิ้ลไว้นะคะ เวลาที่ครูเปิ้ลลงคลิปใหม่ๆ หรือคลิปเทคนิคดีๆแบบนี้ เด็กๆจะได้ไม่พลาดยังไงล่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมวงเวียนไปลุย เด็กๆ วันนี้ครูเปิ้ลมี EP พิเศษมาสอนให้สำหรับการเรียนเรื่องการสร้างนะ สามเหลี่ยมครูเปิ้ลสอนไปแล้วใช่ไหม สี่เหลี่ยมก็สอนแล้ว วันนี้จะมาสอนสร้างแบบง่ายๆ ก็คือหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ให้มีความยาวแต่ละด้านเนี่ยนะ ยาวตามที่โจทย์กำหนด สมมุติว่าข้อนี้ครูเปิ้ลกำหนดว่าให้หกเหลี่ยมด้านเท่าอันนี้ค่ะ ยาวด้านละสักเท่าไหร่ดี สัก6เซนดีไหมโอเค วิธีการทำยังไงค่ะครูเปิ้ลจะใช้เรื่องวงกลมเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นถ้าใช้เรื่องวงกลมเข้ามาช่วย ก็คงหนีไม่พ้นว่าครูเปิ้ลน่ะก็ต้องมีวงเวียนด้วยแหละ โอเคไหมมีวงเวียนด้วย วิธีการก็คือครูเปิ้ลก็จะขีดเส้นตรง ให้ยาวเกินกว่าที่เราจะทำเมื่อกี้เราอยากได้เท่าไหร่นะ6เซนใช่ไหมอ่ะเอาไม้บรรทัดมาวัดกันดีกว่า6เซนก็น่าจะประมาณนี้ เท่านี้เลย เราล็อกวงเวียนไว้นะคะ หลังจากนั้นเอาไม้บรรทัดออกไปก่อน ครูเปิ้ลจะลากแบบนี้นะคะ สร้างวงกลมขึ้นมา ใช้วงกลมช่วยในการสร้างหกเหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โอ้โห พอดีเป๊ะกับหน้าจอครูเปิ้ลเลย หลังจากนั้นนะครูเปิ้ลก็จะขีดไปเรื่อยๆเด็กๆ ดูนะ 1เราไปต่อ แป๊บหนึ่ง แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ต่อนะ ไปต่อนะ 2ไปต่อ อย่าไปหยุด อย่าไปหยุด ทำแบบเดียวกัน3ไปต่อ ไปต่อ 4ไปต่อ อีกทีเดียว อีกทีเดียว ได้ไหม ขีดยังไงล่ะเนี่ย เอาลงมาก่อน ไม่ได้ งั้นมาทางนี้แล้วกันนะ จริงๆมันขีดต่อไปได้เลยนะ เมื่อกี้เด็กๆขีดต่อไปได้เลย แต่วงเวียนครูเปิ้ลขีดไม่ได้5โอเคป่ะ ถ้าสมมติว่าเด็กๆลองดูนะ ลองมาวัดดูนะว่ามันเท่ากันป่ะ วัดดู เท่าป่ะ เท่าแฮะ เห็นไหม เท่าไหม จริงๆเมื่อกี้คือเราเอาเข็มจิ้มตรงเมื่อกี้ที่ครูเปิ้ลจิ้มอะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็ขีดต่อไปได้เลย แล้วก็มาจบที่นี่ โอเคป่ะ สุดท้ายก็คือจบที่นี่ กลางวงเวียนเท่าเดิมสิ เท่าไหม อ่ะมันต้องมาจบที่นี่ ปึ้ง อย่างนี้นะ โอเค อ่ะมันจะมาจบที่นี่พอดี โอเคไหมมันก็จะได้ทั้งหมด6ครั้งพอดี6ครั้งก็คือเราเส้นทุกเส้นเขายาวเท่ากันไงลูก เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครูเปิ้ลก็ได้หกเหลี่ยมด้านเท่าไง นี่2 3 4 5แล้วก็6แค่นั้นเอง เห็นไหมคะครูเปิ้ลได้หกเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวด้านเนี่ยยาวด้านละ6เซนตามที่บอกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ตรงนี้คือ6เซนติเมตรถูกไหม ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรมันก็จะได้ทุกด้านยาว6เซนติเมตรครูเปิ้ลจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันเป็น6เซนติเมตรนะตอนนี้เราได้6เหลี่ยมแล้วนะทีนี้จะอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมได้6เซนติเมตรเหตุก็คือมันเป็นอย่างนี้ลูก ถ้าครูเปิ้ลขีดอย่างนี้เข้าไปใช่ปะ ขีดอย่างนี้เข้าไป สามเหลี่ยมเนี่ยมันจะเกิดสามเหลี่ยมขึ้นเห็นไหมคะสามเหลี่ยมตรงนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าทำไมถึงเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ารู้ปะเพราะว่าครูเปิ้ลขีดแบบเนี้ย ได้ทั้งหมด6รูปโอเคปะ6รูปแล้วมุมภายในของรูปวงกลมอ่ะมันรวมกันได้360ถูกไหมมันแปลว่ามุมเดียวมันเท่ากับ60องศาถูกไหมลูก360หาร6เท่ากับ60องศาแปลว่าแต่ละมุมของครูเปิ้ลนะคะของรูปสามเหลี่ยมมันจะเป็น60องศาแล้วทีเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมเด็กๆเพราะว่าด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน เป็นรัศมีไงมันจะเท่ากัน6เซนเท่ากัน ทีนี้พอมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วตรงเนี้ย60องศาไปแล้วใช่ไหม มันก็แปลว่าที่เหลือตรงนี้ก็ต้องเท่ากันซึ่งมันเหลืออีก120พอเหลืออีก120มันก็แปลว่ามุมละ60องศา แค่นั้นเองเห็นไหมนี่คือที่มาที่ไปของการที่ครูเปิ้ลสร้างแบบง่ายๆแบบนี้ได้เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูเปิ้ลก็เลยได้รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่มีขนาดยาวด้านละ6เซนติเมตรตามที่โจทย์กำหนดแล้วค่ะ อย่าลืมกันนะคะเด็กๆดูคลิปครูเปิ้ลวิธีการทำง่ายๆแบบนี้แล้วช่วยสนับสนุนครูเปิ้ลด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง YouTube ของครูเปิ้ลที่ตรงรูปแพนด้าพาเรียนหรือตรงข้างล่างด้วยนะคะถ้าใครอยากให้ครูเปิ้ลทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้เลยค่ะเดี๋ยวครูเปิ้ลจะมาทำให้นะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย